เครื่องบินรบ JF-17 Thunder หรือที่รู้จักกันในชื่อ JF-17 Thunder เป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือทางทหารที่สำคัญระหว่างประเทศปากีสถานและประเทศจีน โดยเป็นเครื่องบินขับไล่มัลติโรลที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกภารกิจรบ ทั้งในอากาศและบนภาคพื้นดินรวมถึงการป้องกันภัยทางอากาศ การโจมตีทางยุทธวิธีและการป้องปรามข้าศึกด้วยอาวุธที่ทันสมัย ความสำเร็จของเครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของปากีสถาน แต่ยังส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียใต้และภูมิภาคอื่น ๆ ที่ให้ความสนใจในการจัดซื้อเครื่องบินรบรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง ต้นกำเนิดของ JF-17 เริ่มต้นในช่วงปี 1990 โดยเป็นผลมาจากความต้องการของกองทัพอากาศปากีสถานที่ต้องการเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อทดแทนเครื่องบินรบรุ่นเก่าที่กำลังจะหมดอายุการใช้งาน เช่น F-7 และ Mirage III 5 ประเทศจีนซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของปากีสถาน ได้ร่วมมือในการพัฒนาเครื่องบินลำนี้ภายใต้ชื่อ FC-1 เซี่ยวลอง และในที่สุดก็ได้มีการผลิตในชื่อ JF-17 Thunder ในประเทศปากีสถานโดยโรงงานผลิตปากีสถาน Aeronautical Complex PAC ในเมืองคามราได้กลายเป็นฐานการผลิตหลักของเครื่องบินรุ่นนี้ โดยมีอัตราการประกอบเครื่องบินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา ความสามารถของ JF-17 Thunder ไม่ได้ด้อยไปกว่าเครื่องบินขับไล่ระดับโลกแต่อย่างใด ด้วยระบบอาวุธที่สามารถติดตั้งได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้นลูกระเบิดนำวิถีและระบบยิงปืนกลอัตโนมัติความเร็วในการบินสูงสุดของเครื่องบินลำนี้อยู่ที่ระดับแมค 1.6 และสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศและทุกช่วงเวลา ด้วยระบบเรดาร์อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และมีความแม่นยำสูง JF-17 ยังสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้หลีกเลี่ยงการตรวจจับของข้าศึก และมีระบบต้านอาวุธปล่อยที่ทันสมัย ทำให้เป็นเครื่องบินที่สามารถป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นที่สำคัญของ JF-17 คือความคุ้มค่าในด้านต้นทุนการผลิตเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ของประเทศตะวันตก เช่น F-16 หรือ Rafale โดยราคาต่อเครื่องของ JF-17 ต่ำกว่าเครื่องบินรบชั้นนำในตลาดเกินครึ่ง ซึ่งทำให้เป็นที่น่าสนใจสำหรับประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่มีงบประมาณจำกัดในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายภายใต้ต้นทุนที่ประหยัด เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและพิจารณาเลือก JF-17 เข้าประจำการในกองทัพอากาศของตน การใช้งาน JF-17 ของกองทัพอากาศปากีสถานยังถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศ โดยเครื่องบินรุ่นนี้ได้แสดงความสามารถในภารกิจทางทหารหลายครั้ง รวมถึงการปะทะทางอากาศกับประเทศเพื่อนบ้านในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เครื่องบิน JF-17 ได้ถูกนำไปใช้ในการแสดงแสนยานุภาพในงานสวนสนาม งานแสดงอาวุธและภารกิจลาดตระเวนชายแดน โดยเฉพาะในเหตุการณ์เมื่อปี 2019 ที่เกิดความตึงเครียดระหว่างปากีสถานและอินเดีย JF-17 ได้รับคำชมจากฝ่ายปากีสถานในการตอบโต้และปฏิบัติการอย่างแม่นยำในช่วงวิกฤต ในด้านเทคนิค JF-17 Thunder มีการพัฒนามาแล้วหลายรุ่นโดยเริ่มต้นจากบล็อก I ที่เป็นรุ่นพื้นฐานต่อด้วยบล็อก II ที่พัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์และการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และล่าสุดคือ JF-17 บล็อก III ซึ่งได้รับการติดตั้งเรดาร์ AESA ที่มีประสิทธิภาพสูงยิ่งกว่าเดิม รวมถึงระบบแสดงผลแบบ Glass Cockpit ที่ทำให้การควบคุมเครื่องบินสะดวกและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับระบบควบคุมภาคพื้นดินและเครื่องบินลำอื่น เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับ JF-17 สู่เครื่องบินรบชั้นนำของยุค การส่งออก JF-17 เป็นอีกมิติหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของโครงการนี้ โดยประเทศเมียนมาและไนจีเรียได้กลายเป็นลูกค้ารายแรกๆของ JF-17 และมีหลายประเทศในแอฟริกาและเอเชียที่อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ ด้วยความสามารถในการปรับแต่งระบบให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าแต่ละราย และความสามารถในการให้การสนับสนุนหลังการขายในระยะยาว ทำให้ JF-17 กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในตลาดอาวุธทั่วโลก ความร่วมมือระหว่างปากีสถานกับจีนในโครงการนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการผลิตอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารโดยไม่ต้องพึ่งพาชาติตะวันตกในระดับสูง ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างอธิปไตยด้านความมั่นคงของชาติอย่างชัดเจน โรงงาน PAC คามรายังกลายเป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีการบิน โดยมีการถ่ายทอดความรู้จากจีนสู่วิศวกรและช่างเทคนิคของปากีสถานอย่างต่อเนื่อง นอกจากภารกิจรบแล้ว JF-17 ยังถูกนำมาใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือฉุกเฉิน เช่นการค้นหาและกู้ภัยการลาดตระเวนชายแดนเพื่อตรวจจับการลักลอบค้าอาวุธหรือยาเสพติด รวมถึงการสนับสนุนการควบคุมชายแดนในพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะในเขตภูเขาของแคว้นบาโลชิสถานและไคเบอร์พักตูนควา ซึ่งเครื่องบินลำนี้สามารถขึ้นลงและปฏิบัติการจากสนามบินขนาดเล็กได้ดี มุมมองจากนานาชาติที่มีต่อ JF-17 ก็มีทั้งการยอมรับในฐานะเครื่องบินขับไล่ที่มีศักยภาพสูง และการวิพากษ์จากบางฝ่ายที่เห็นว่าการพัฒนาเครื่องบินร่วมกับจีนอาจก่อให้เกิดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีนมากเกินไป อย่างไรก็ตามปากีสถานยังคงแสดงท่าทีมั่นคงในการพัฒนาความสามารถทางอากาศด้วยตนเอง โดยมีแผนการพัฒนาระบบอาวุธใหม่ๆที่สามารถทำงานร่วมกับ JF-17 ได้อย่างกลมกลืนไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีแบบใหม่ ระบบเรดาร์จู่โจมลึกและอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ในอนาคต JF-17 ยังมีศักยภาพในการพัฒนาเพิ่มเติม ทั้งในด้านการติดตั้งระบบอาวุธปล่อยจากระยะไกล การควบคุมแบบไร้คนขับการเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาวุธอัจฉริยะ และการเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มระยะปฏิบัติการ ความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรในอนาคตอาจเปิดโอกาสให้ JF-17 กลายเป็นฐานรากของโครงการเครื่องบินรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ 21 ของโลกมุสลิม ดังนั้น JF-17 Thunder จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของปากีสถานในการปกป้องอธิปไตยและพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาอำนาจจากต่างประเทศ เครื่องบินลำนี้ยังเป็นแรงผลักดันให้ประเทศที่กำลังพัฒนาได้เห็นตัวอย่างขององค์การยืนหยัดบนเวทีโลกด้วยทรัพยากรของตนเอง โดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีและความมั่นคงมีความเข้มข้นขึ้นทุกขณะ JF-17 เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าด้วยความตั้งใจ วิสัยทัศน์และความร่วมมือที่มั่นคงประเทศใดก็สามารถสร้างเทคโนโลยีที่ทัดเทียมโลกได้ด้วยตนเอง